ซอง500,000ซอง10,000ซอง 50,000อะไรก็ไม่มีแล้วเพราะว่าเขาเอาไปทำหมดแล้ว
2 5,000 ครับ
นี้ก็เปิดวาจา
เปิดวาจาแล้ว
พรุ่งนี้ก็เป็นวันมุทิตาจิตก็จะได้ให้พรญาติโยมได้
ครับ
นะ
สำหรับซองเนาะ3
คง
เดือนครั้ง
พูดถึงเรื่องซอง
ครับ
ขณะนี้ แอดมินนั้น อาตมาภาพก็ได้แจ้งข่าวไปว่า เห็นไหมพวกเธอเห็นไหม
ซองละล้านก็มีไหม มีไหมซองละล้านมีไหม มี <laughs> แต่ซอง 500,000
มีเจริญพร
ครับผมสำหรับในงานเนาะพรุ่งนี้ละ งานมุทิตานะครับวันที่ 18นะครับ
สำหรับในงาน จาก ที่18
ครับแจ้งข่าวแจ้งเวลานะครับในงานพรุ่งนี้จะมีแบบไหนอย่างไรครับ
ก็ขอเจริญพร ศรัทธาญาติโยม FC ทั้งหลายของแอดมิน และลูกศิษย์ลูกหาศิษยานุศิษย์ที่อยู่ใกล้และอยู่ไกล ญาติโยมที่อยู่ต่างจังหวัดต่างประเทศก็ดีอยู่ญี่ปุ่นก็ดีสหรัฐอเมริกาก็ดีนอร์เวย์ก็ดีเกาหลีก็ดี ทุกท่านที่โชคดี ได้ถ่ายผลปัจจัยมาร่วมสร้างพระมหาจักรพรรดิด้วยก็ดีในวันพรุ่งนี้ เป็นวันมุทิตาจิตเป็นวันเกิดของหลวงปู่ ในวันพรุ่งนี้จึงมี นะแบบแผนงานหรือว่าโครงการกำหนดงานขึ้นในวันพรุ่งนี้ตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้า ไปจนถึงถวายเพลพระ ในช่วง 9 โมงเช้าก็จะมีกิจกรรม ก็คือปลูกต้นไม้ถวายเป็นพระราชกุศล ในเดือนสมเด็จ พระบรมราชินีนาถพันปีหลวงเอาวางหันก่อน นะพันปีหลวงอาตมาภาพก็ได้เตรียมต้นกล้า เอาไว้ให้กับโรงเรียน ซึ่งอยู่ใกล้ๆวัดสถานธรรมปู่สถานธรรมนี่แหละ ได้ให้ญาติโยมไปปลูก ซึ่ง เป็นวัน เกิดของอาตมาและ 12 สิงหาของสมเด็จ พระบรมราชินีนาถ พันปีหลวงท่านได้ล่วงเลยมาก็คือ เอามาสมทบในวันเดียวก็คือวันที่ 18 สิงหาคม ซึ่งตรงกับวันอาทิตย์ที่ 18 สิงหาคมในปีนี้ ดังนั้นในช่วงเช้าอาตมาภาพก็จะนำพาศรัทธาญาติโยมปลูกป่าที่โรงเรียน ที่สนามโรงเรียนป่าโรงเรียนก่อน หลังจากนั้น ในช่วง 10 โมงหรือ 11 โมงเช้าอาตมาภาพก็จะนำพาญาติโยม ขึ้นมามุทิตาจิตณสถานธรรม ซึ่งการมุทิตาจิตปีนี้หลวงปู่ก็จะมี ถุงยังชีพ เป็นข้าวสารอาหารแห้ง แจก ศรัทธาญาติโยมผู้ยากไร้ก็ดีไม่ยากไร้ก็ดี นะที่มาในงานมุทิตาจิต นะใน อายุของอาตมาภาพคือ 65 ชุด ในปีนี้ ก็จะมีอาหารหวานคาวมีโรงทาน มีไอศครีม นะ ให้แก่ศรัทธาญาติโยมที่มาจากใกล้จากไกลผู้เป็นจิตศรัทธา ผู้มีจิตศรัทธามาเปิดโรงทานให้ก็ดีลูกศิษย์ลูกหาผู้โชคดี จากนครราชสีมาก็ดีจาก นนทบุรีก็ดี ที่ได้มาเปิดโรงทานในวันพรุ่งนี้ นี่คือกำหนดการในวันพรุ่งนี้ ตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าไปจนถึง 11 นาฬิกาถวายเพลพระก็เป็นอันเสร็จพิธี ในวันมุทิตาจิตนั่นเอง นี่ ศรัทธาญาติโยมที่มองเห็น FC ที่นั่งอยู่เนี่ยหรือว่าลูกศิษย์ลูกหาที่มากราบเนี่ยนี่คือลูกศิษย์ลูกหาผู้โชคดี และมาเปิดโรงทานให้ในวันพรุ่งนี้ นี่ มองเห็นไหม FC ที่อยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่ต่างประเทศก็ดี นะ อยู่ต่างประเทศอยู่นอร์เวย์ บัวลองด่าไอ้พองพองอ่ะก็ด่าเรื่อยๆนะเพราะพองพองไม่ส่งให้
ลืมครับ
พองพองบอกว่าลืม
ครับ
นะเขาก็คอมเมนต์มาว่ารอแล้วรออีก พองพองก็ไม่ส่งให้
ย้อนเรื่อง ซองเนาะซองรวยๆนะครับในวันที่ผ่านมานะครับช่วงนั้นที่มาตามเนาะปู่ไม่ได้เปิดวาจา เขียนอย่างเดียว ครับ ก็คงจะได้โชคกันเยอะนะครับใช่ไหม
วันนี้ นะเพราะฉะนั้น
ก็เห็นว่าเปลี่ยนซองเป็นรวยๆ
ครับ
ซองเหล่านั้นนะไม่เป็นมงคลหรอกโยม
จ้ะ
ซองที่เป็นมงคลก็คือ นะมีอยู่สองชื่อก็คือเฮงเฮงเฮงและรวยรวยรวย นะให้โยมรวยดีกว่าเนาะ
สาธุ
บุญรักษานี่
เจเปิ้ลสวัสดีครับ วันนี้เดินทางมา
ค่ะ
ได้โชคกับหลวงปู่ไหม
ได้ค่ะ
เมื่อกี้เห็นเราว่า ไงนะเมื่อกี้นะว่ายังไม่มีตังค์พอมาหาปู่
อ๋อค่ะเมื่อวานนี้ ได้ปรารภกับคุณป้าโนบอกว่า จะไปหาหลวงปู่ทำไมไม่มีตังค์เลย ป้าโนก็เลยบอกว่า
น้ำนะ
งั้นเดี๋ยวหลวงปู่ก็จะเอาให้ พอตกเย็นมาหลวงปู่ก็ให้จริงๆค่ะ ก็เลยถึงได้มาหาหลวงปู่ค่ะได้มากราบหลวงปู่วันนี้
นะมีสายเข้า
สายเข้าแล้ว
ขออนุญาต
สายเข้าก็แสดงว่าสตางค์เข้า
ไหนนกไหนหน้าคือเรา
ขนม แล้วนะ
ครับผม FC นะครับท่านใดที่จะมาร่วมในงานมุทิตาพรุ่งนี้นะครับ เวลา9โมงเช้าเป็นต้นไปนะครับ FC ทุกคนทุกท่าน
ขอประทานโทษนะคะ
นะครับ อยู่ใกล้อยู่ไกลก็สามารถเดินทางมาร่วมในงานนะครับมุทิตาได้
ปิ ดร้าน ร้านปิดแล้วค่ะย้ายไปปากช่องแล้วค่ะ
พรุ่งนี้นะครับวันที่ 18 นะครับ
ค่ะ
เริ่มเวลา 9โมงเช้า
เพิ่งปิด
หรือท่านใดที่
เมื่อต้นเดือนค่ะ
ไม่สะดวกมา
ครับ
อยากร่วมมุทิตาจิตก็
ครับ
ร่วมมา
วัดทั่วกันนะคะพอดีจริงๆแล้วก็เปิดค่ะ
FC ที่อยู่ใกล้อยู่ไกลอาตมาก็จะขอฝากเนอะ
แต่ว่าตอนนี้ข้างหลังก็ปิดอยู่ค่ะ
ขณะนี้องค์
ค่ะ
หลวงปู่มหาจักรพรรดิทันใจกินบ่เสี่ยงนั้น
ค่ะขอบพระคุณ
อาตมาได้ปั้นสำเร็จแล้วสมบูรณ์แล้วแต่ยังขาดโครงหลังคาขาดเมทัลชีทที่จะมามุงกันแดดกันฝนและกระเบื้องปูพื้น
ครับ
นี่และสีต่างๆพร้อมทั้งค่าแรงช่าง นะ ท่านใดที่โชคดีหรือไม่โชคดีก็แล้วแต่มีจิตศรัทธาอยากร่วมอนุโมทนามาเดี๋ยวจะให้พองพอง นะแอดมินเนี่ยไปถ่ายทำนะ ให้แกะ ผ้าใบนั้นเลยเด้อพองพองเด้อแล้วค่อยถ่ายทำเด้อ ให้แกะให้ช่วยกันแกะเรียกพ่อใหญ่จันทร์ขึ้นไปช่วยแกะออก อาตมาเอาคุมเมื่อวานนี้คุมกันฝนแต่ไม่อยู่ ลมแรงเมื่อวานตอนเย็นคุณโยมแรงมาก นะพัดตึ้งมาอาตมาก็ขึ้นไปเอ้า นะอธิษฐานให้ฝนตก ให้ชุ่มให้เย็นวันพรุ่งนี้จะได้ไม่ร้อนวันนี้ไม่ร้อนจริงๆคุณโยม นะก็โทรไปบอกคุณโยมเปิ้ลว่าฝนไม่ตกมาเป็นเดือนแล้วเธอมาเธอก็เอาฝนจากกรุงเทพมาด้วย ก็มาจริงๆเนี่ย ฝนก็มาตกเมื่อคืนเนี้ย ก็เลย เช้านี้ก็เลยได้ชุ่มได้เย็นเนี่ยคุณโยมก็อาถรรพ์มาก
จ้ะ
เนี่ย
ก็มาเห็นน้ำอยู่
นี่คือ หลวงพ่อ นะองค์พระมหาจักรพรรดิทันใจอธิษฐานได้ทันใจ อธิษฐานจุดขอ
กูครับ
ก็ได้จะฉันข้าว
เอาไหมใช้ข้าวดิ
นั่นไงข้าวอยู่ข้างหลังเธอนั่นเอา
โอ้โหเอา ชันเพนอันนี้ไว้ก่อนไว้นี่ก่อนเนาะ
ปลาข้าวมาเลย
ข้าวแล้วก็
ไว้ตรงไหนเนาะปูชันตรงไหนตรงนี้หรือเปล่า
ปลา
นี่แหละตรงนี้แหละมา
อ้าว
นั่งตรงนี้แล้วฉันตรงนี้อ้าวก็ฝาก FC ไว้เด้อ
ครับ
ฝาก FC ไว้
ปูครับ FC ขอหมายเลขบัญชีด้วยนะครับมีใครจะจดให้ผมเนาะ
มาเดี๋ยวเขียนให้ยกกันนั้นมา ยกสำรับมา
มีอยู่ตรงนู้นข้างหลังครัว
อะไรนะ
เดินเข้าไปไปถามเขาไป
ว่าไงนะ
ถามเขานะ
ห้องน้ำนี่
ตรงหลังครัวตรงที่ลงของเมื่อกี้
นี่แหละเนี่ยมองไปเห็นทางรถย่าน่ะเด้อ
ตรงไปเลยลูก
เดินไป
อันนี้รับแล้วเนาะ
ไปเลย
เดี๋ยวจะเขียนหมายเลข
เดินไปนั่นเลยมันอยู่ห้องน้ำตั้งหลายห้อง
ครับ อันนี้
มีขันห้าค่ะ
1,500ไว้ที่ก่อน ดูดวง ขอ AC AC อยู่ในปุ๊ กระดาษ AC อยู่ในปุ๊
นี่ไงพี่ดาวเอาให้ท่านดิ
นั่น อยู่นั่น
กระดาษอีสี่
ยังถ่ายอยู่นี่
ถ่ายอยู่ครับ
อ๋อ
ปากกาไหมล่ะพี่
อยู่กับปูมีอยู่
มี
เอาคุณโยมพูดจาเพราะๆเด้อ
อ่า
เพราะว่า
ครับ
คนนั้นเขาพูดเพราะคนนี้พูดไม่เพราะน่ะ
เออ
<laughs>
แต่คนเขาพูดเพราะพูด
เพราะว่า
คุยกับ FC ดีกว่าให้ปู่เขียนอีกแป๊บหนึ่ง
เอออ่ะ
พรุ่งนี้ วันนี้กลับบ้านครับวันนี้กลับบ้านมาจะนอนอยู่แถวนี้
ค่ะ กลับค่ะวันนี้กลับค่ะ
อยู่โคราชไกลๆเองเนาะ
ค่ะ
ไกลๆเอง
ก็มาบ่อยๆได้ค่ะ
มาบ่อยๆ
ค่ะ
สามารถไปกลับได้เนาะโคราช
ค่ะ
อยู่ตัวเมืองไหมครับ
อยู่ในตัวเมืองค่ะ
ตัวผมผ่านไปจะฝากท้องมาขายอาหาร
ขอเชิญค่ะเชิญค่ะขายอาหารค่ะเรียนเชิญเลยนะคะ
เปิดร้านเลยบอกเลยเปิดร้านเลย
ร้านอะไรครับ
เออ
เปิดร้านขายอาหารเวียดนามค่ะชื่อร้านฮอยอันแห้นมเนืองค่ะ
โอ เอา
แหนมเนืองโคราช
ได้โฆษณาไหมนี่
โคราช
<laughs> ไม่เป็นไรกับปิดแล้วแต่
เอา
ว่าขายแต่ตอนนี้ขายเป็นออนไลน์อยู่ค่ะ
อ๋อขายออนไลน์เนาะเป็นอาหารของ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สไตล์เวียดนาม
ค่ะ
ตอนนี้ปิดปรับปรุงอยู่เหรอ
ไม่ค่ะก็คือยกเลิกเลยค่ะก็คือเช่าเขาก็พอดี
อ๋อ